รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
โลกใบนี้มีดินแดนกว้างไกล ทุกแห่งหนมีผู้คนมากมาย เชื่อมโยง เข้าถึงกันได้ แหล่งเรียนรู้คู่กับจินตนาการ ทุกความฝันกำลังสร้างสรรค์ โลกออนไลน์ ด้วยมือเรา Come on come on everybody ที่แห่งนี้มารอเสิร์ฟความรู้ ปัปปาดา IDOL CLUB ปัปปาดา IDOL CLUB IDOL CLUB
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ IDOL CLUB คลับของคนมีฝันที่จะมาสร้างพลังแห่งความสำเร็จไปด้วยกัน หากท่านเป็นคนที่มีความฝันแต่กำลังท้ออยู่ อยากจะขอให้ลุกขึ้นสู้ อย่าเพิ่งท้อนะครับ เพราะว่าวันนี้เรามีแรงบันดาลใจดีๆ จะมาเล่าให้ฟัง EP นี้พาทุกท่านมาแถวลาดพร้าวครับมาหาแรงบันดาลใจดีๆ จากไอดอลคนเก่งของเราในวันนี้นะครับที่สร้างอาชีพจากสื่อออนไลน์กับธุรกิจที่สร้างตัวจากคอนโด ในการลงทุนที่ไม่ได้มากครับ แต่ว่าสามารถสร้างรายได้ถึงหลักแสนต่อเดือน ส่วนเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะครับ ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวตามผมมาเลยครับ นี่มาถึงแล้วนะครับกับร้านขนมจีนน้ำยาปูคุณปุณนะครับ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าไอดอลคนเก่งของเราในวันนี้เนี่ยเธอเป็นคนที่เริ่มจากสิ่งที่ตัวเองชอบครับกับพื้นที่เล็กๆเพียง 28 ตารางเมตรเท่านั้นนะครับจนกระทั่งสามารถประสบความสำเร็จได้ครับ และตอนนี้นะครับผมอยู่กับคุณปุญญทิพย์แสนรังครับหรือคุณปุ่นเจ้าของร้านขนมจีนน้ำยาปูคุณปุ่นนั่นเองครับคุณปุ่นสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้คุณปุ่นครับนี่พื้นที่แค่นี้เองใช่ไหมคุณปุ่นครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อในการที่ว่าเราประกอบอาหารทำขนมจีนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ผมต้องบอกเลยผมเข้ามาปุ๊บเนี่ยโอ้ยผมได้กลิ่นน้ำยาปูหอมมากเลยครับคุณปุณครับ
ค่ะ
คุณปุณครับช่วยเล่าที่มาที่ไปของร้านขนมจีนน้ำยาปูคุณปุณหน่อยได้ไหมครับว่าเป็นยังไงมายังไงครับ
ได้เลยค่ะค่ะ ที่มาที่ไปที่จะเกิดขึ้นเป็นขนมจีนน้ำยาปูคุณปุณนะคะก็เกิดขึ้นจากที่ว่าปุณชอบทานขนมจีนอยู่แล้วเป็นคนชอบทานขนมจีนแล้วทีเนี้ยเราก็ไปทานขนมจีนน้ำยาปูร้านหนึ่งซึ่งเรารู้สึกว่าขนมจีนน้ำยาปูเป็นอาหารที่หาทานยากค่ะแล้วก็เป็นราคาค่อนข้างสูงอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืมครับ
แล้วทีเนี้ยเราไปทานจริงๆแล้วอร่อยนะคะแต่ว่าเรามีความผิดหวังตรงที่ว่ามันไม่ค่อยเจอเนื้อปูเลย
แบบมีแต่วิญญาณปูใช่ไหม
อ๋อใช่ค่ะแล้วทีนี้
ครับผม
เวลาที่เราดูขนมจีนน้ำยาปูผ่านสื่อหรือโฆษณาหรือว่ารูปภาพอะค่ะมันน่าทานมากเลยมันจะมีเนื้อปูก้อนๆใช่
เป็น ปูเป็นก้อนๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันทำไมไม่มีเนื้อปูเลยเราก็เลยหลังจากนั้นนะคะเราก็ไปเริ่มศึกษาวิธีการทำขนมจีนน้ำยาปูจากใน YouTube ค่ะใน YouTube แล้วทีนี้ก็ปรับเปลี่ยนเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไปซื้อวัตถุดิบตามใน YouTube เขาบอกเลย
ครับ
แล้วก็มาลองทำแล้วทีนี้ก็ทำทานบ้างแล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่ทานเวลาที่เพื่อนๆมาที่บ้านเราก็จะโชว์ฝีมือขนมจีนน้ำยาปูทุกคนจะได้ชิมฝีมือปุน
อืมครับ โอเคครับ
ใช่ค่ะแล้วทีนี้ก็เลยเกิดขึ้นว่าเราก็ลองมาทำขายดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เห็นไหมครับคุณผู้ชมครับว่าขนมจีนน้ำยาปูเนี่ยนะครับเป็นหนึ่งในอาหารที่จริงๆคนชอบทานใช่ไหมคนทานเยอะไหมครับ
ก็มีค่ะมีในกลุ่มของคุณลูกค้าก็คือจะทานสั่งเรื่อยๆสั่งประจำเลยอย่างนี้ก็มีใช่ค่ะ
อืม ครับ มีทานสั่งประจำเลยใช่ไหมครับผมนะคุณผู้ชมครับเห็นไหมครับว่าจริงๆแล้วเวลาที่เราเริ่มต้นธุรกิจนะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับอาจจะมองว่าเอ๊ะเราจะต้องหาลูกค้าจากไหนบางคนจะเริ่มต้นธุรกิจครับคุณผู้ชมครับกลัวครับเอ๊ะเราจะไปหาลูกค้าจากไหนไม่รู้จะหาไปยังไงเลยนะครับผมแต่จริงๆแล้วเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับธุรกิจเนี่ยถ้าจะเริ่มต้นเนี่ยไม่ต้องมองไปไกลครับคนใกล้ตัวนี่แหละถูกต้องไหมครับคุณปุณครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
คนใกล้สำคัญที่สุดนะครับคุณผู้ชมครับคนใกล้ตัวเนี่ยเขามักจะให้ feedback กับเรา ใช่ไหมครับให้ feedback แล้วก็ให้คำติชม
ใช่ค่ะ ได้จริงที่สุดใช่ค่ะใช่ค่ะ
กับเราได้จริงใช่ไหมครับผมก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
อืมครับโอเคครับแล้วก่อนหน้าที่จะมา ขายขนมจีนแบบเต็มตัวเลยเนี่ยคุณปุณทำอาชีพอะไรครับ
อ๋อก่อนหน้านี้นะคะตั้งแต่ตอนช่วงเรียนจบเนาะปุณก็มีการทำงานประจำค่ะทำงานประจำเป็นตัวแทนขายเครื่องมือแพทย์ค่ะทำได้พักหนึ่งแต่จริงๆแล้วย้อนกลับไปตอนเรียน
ครับ ครับ
อยู่ก็คือขายเสื้อผ้าออนไลน์ขายกระเป๋า handmade เย็บเองออกแบบเองโดยที่เราเป็นคนออกแบบเองเราให้คนไทยเย็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำอยู่ช่วงหนึ่งแล้วมันเกิดตอนนั้นจะเป็นช่วงที่เขายกเลิกแผงลอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ปุณก็เลยกลายเป็นเหมือนแบบเออไม่ได้แล้วเราจะไปสายนี้ก็อาจจะไม่
อ๋อครับ
work แล้วก็เลยปรับเปลี่ยนมาลองฝึกทำอาหารดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆโดยพื้นฐานก็ไม่ใช่คนชอบทำอาหารหรือทำอาหารเป็นไม่ได้เก่งเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืมก็คือตอนแรกก็คือเป็นขายแผงลอยทั่วไปใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเป็นแนวแฟชั่นหมดเลยกระเป๋ารองเท้าเสื้อผ้า
อื
ใช่ค่ะ
มแล้วทีนี้แล้วตอนที่ตัดสินใจมา ทำขนมจีนน้ำยาปูแบบเต็มตัวเลยนะครับมีคนรอบข้างติชมไหมครับบอกว่าเอ๊ะจะดีเหรอจะทำขายอะไรเงี้ยเพราะด้วยความที่ว่าคุณปุณก็ไม่ได้มีร้านมีคนติชมอะไรเรื่องพวกนี้ไหมครับ
อ๋อแน่นอนค่ะก็คือมีอยู่แล้วค่ะเรื่อง เราไม่มีหน้าร้านแล้วในแอปบางทีมันก็ค่อนข้างที่จะจำกัดแล้วบางก็คือเมื่อก่อนนี้ปุณอยู่รังสิตอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อยู่รังสิตแล้วกลายเป็นว่า โซนรังสิตกับโซนลาดพร้าวไม่เหมือนกันแล้ว
ไม่เหมือนกันยังไงครับคุณปุณครับ
ไม่ก็คืออย่างนี้ค่ะโซนรังสิตก็ค่อนข้างที่จะมีหมู่บ้านมีอะไรที่ไกลๆแล้วปุณก็ไม่ค่อยมองเห็นในเรื่องของพวกไรเดอร์พี่ไรเดอร์แอปพลิเคชันตาม Delivery แต่พอย้ายมาอยู่ที่ลาดพร้าวอะค่ะ
ครับ
ก็ปุณก็สังเกตว่ามันจะมีพวกคุณพี่ไรเดอร์จะเยอะมากๆเลยเราก็เลยเจาะกลุ่มเลยเจาะกลุ่มว่าเอาเป็น ทำที่คอนโดนี่แหละทำที่ห้องเราไม่จำเป็นต้องมีหน้าร้านเราก็หนึ่งแหละประหยัดค่าใช้จ่ายของเราแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราก็มีเวลาส่วนตัวอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะก็เลยเจาะกลุ่มไรเดอร์ที่เป็นตามแอป
ครับ
Delivery ต่างๆอะค่ะแล้วก็มีการยิงเริ่มเปิดใจยิงโฆษณาในเพจ Facebook บ้างใน IG ทำ
อืมครับ
TikTok ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะไรทำให้รู้สึกมั่นใจว่าเอ๊ะ งั้นเราย้ายสถานที่ดีกว่านะครับผมอยากให้คุณปุณช่วยอธิบาย ส่วนนี้ให้กับคุณผู้ชมทางบ้านนิดนึงนะครับว่าเอ๊ะทำไมเราถึงรู้สึกว่าการที่เราย้ายสถานที่เนี่ยจะสามารถเพิ่มยอดขายได้มากขึ้นครับ
อ๋อ ก็หลักๆก็ต้องเป็นกลุ่มเป้าหมายของลูกค้าที่จะรับประทานอาหารประเภทของเราอย่างเช่นของปุณนะคะมันเป็นขนมจีนน้ำยาปูค่อนข้างราคาค่อนข้างสูงปุณก็จะเจาะกลุ่มที่อยู่ในเมืองโซนในเมืองแล้วก็สะดวกสบายในการสั่งผ่านแอป Delivery มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะปุณก็เจาะกลุ่มเป็นลูกค้ากลุ่มออฟฟิศแล้วก็เป็นตามคอนโดหมู่บ้านอะไรอย่างงี้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็เลยกลายเป็นการจุดเปลี่ยนที่มาอยู่ตั้งฐานอยู่ที่ลาดพร้าวแล้วก็ทำจริงจังเลย
เห็นไหมครับคุณผู้ชมครับว่าในเรื่องการค้าขายนี่นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นออนไลน์ก็ตามนะครับแต่ว่าเรื่องสถานที่ก็สำคัญเหมือนกันนะครับไม่ได้เกี่ยวกับว่าสถานที่จะต้องเป็นคนมากคนน้อยแต่สิ่งสำคัญก็คือสถานที่นั้นลูกค้าของเราอยู่หรือเปล่าและสถานที่ตรงนั้นนะครับมันสะดวกแก่การขนส่งของเราหรือเปล่านะครับเป็นปัจจัยนะครับที่อยากจะให้คุณผู้ชมนะครับลองไปพิจารณากับธุรกิจของคุณผู้ชมดูนะครับผมใช่ไหมคุณปุณครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
ครับผมข้อนี้ว่าน่าสนใจมากๆเลยครับคุณบุญครับตอนที่เราทำเนี่ยนะครับพอเราเริ่มย้ายมาตรงนี้เนี่ย มีปัญหาไหมครับเพราะว่าเท่าที่ผมเห็นเนี่ยนะรู้สึกว่าเอ๊ะเรารู้สึกไหมว่าเอ๊ะพื้นที่เราแคบจังเลยอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเป็นปัญหาไหมครับสำหรับคนที่ทำธุรกิจพวกนี้ครับ
ตอนแรกที่เริ่มทำในคอนโดเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีปัญหาในส่วนของพื้นที่แน่นอนพื้นที่แล้วก็ในส่วนของ
ครับครับ
แก๊สการทำน้ำยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันค่อนข้างที่จะจำกัดแต่ปุณก็มาคิดใหม่ว่าทำยังไงดีให้พื้นที่เล็กๆอย่างเงี้ยค่ะให้มันทำงานสะดวกสบายมากขึ้นโดยที่เราทำได้ตลอดเหมือนทำแล้วก็ไม่ท้อแล้วก็สู้กับมันก็คือจัดทุกอย่างให้เป็นระเบียบอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
ครับ
ทำยังไงก็ได้ให้เราสะดวกสบายที่สุดมันก็จะทำงานได้ดีแล้วก็มันก็จะรันไปเรื่อยๆมันก็จะไม่รู้สึกแบบมีปัญหามากแต่มีหนึ่งอย่างที่เราควบคุมไม่ได้เลย
ครับ
ในเรื่องของกลิ่นค่ะในเรื่องของกลิ่นปุณก็รู้สึกว่ามันอาจจะเป็นปัญหาในการรบกวนเพื่อนบ้านแต่พอดีว่าคอนโดมีที่ดูดควันปุณก็จะพยายามใช้ตรงนี้ให้มันรบกวนน้อยที่สุด
ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเราทำตรงไหนเนี่ยก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับว่าจริงๆแล้วนะครับเวลาที่หากเราจะเริ่มทำธุรกิจใดๆก็แล้วแต่นะครับปัจจุบันเนี่ยสื่อออนไลน์มันเหมือนกับว่าเป็นอะไรที่มาช่วยเหลือเรามากเลยนะครับใช่ไหมครับคุณครับเพราะว่าถ้าเกิดเราคิดดูนะครับว่าก่อนหน้านี้ไม่มีสื่อออนไลน์ต่างๆนะครับคุณปุณก็ต้องไปหาที่ไปเปิดร้านหรืออาจจะเป็นจะต้องไปหาตลาดไปลงตลาด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่เลย
ใช่ไหมครับเรียกว่าก็เป็นค่าใช้จ่ายนะครับมากมายเลยนะครับแล้วเห็นพื้นที่แค่นี้นะครับ
<chuckles>
ไม่ใช่ร้านที่ใหญ่อะไรเลยนะครับคุณปุณครับบอกให้พวกเราฟังหน่อยได้ไหมครับผมว่ายอดขายเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยตกเท่าไหร่ครับ
อ๋อยอดขายก็วันหนึ่งก็ตกประมาณ30-40ชุดอะค่ะก็เฉลี่ยใช่ใช่ค่ะแล้วแต่วันมันก็จะมีวันที่ขายดีมากๆแล้ววันที่เงียบมันก็มีเหมือนกันค่ะ
30-40 ชุด ใช้คอนโดนี่แหละนะครับพื้นที่เท่านี้เท่านั้นนะครับผมนะสามารถสร้างยอดขายได้อย่างมากมายเลยนะครับ
ค่ะ
เยอะแยะมากมายแล้วคุณปุณครับแล้วนี่คุณปุณครับมีกี่เมนูครับที่คุณปุณได้ทำเนี่ย
คือตอนนี้ก็คือจะมีแค่ขนมจีนน้ำยาปูนะคะแต่ของเราจะแบ่งเป็นชุดสำหรับทาน1ท่าน189บาทชุดสำหรับทาน2-3ท่าน380ค่ะแล้วก็จะมีชุดใหญ่ทาน4-5ท่านเป็นครอบครัวเล็กๆก็คือ650บาทค่ะแล้วในเร็วๆนี้นะคะปุณก็จะเปิดหน้าร้านขนมจีนน้ำยาปูที่ลาดพร้าวซอย114ค่ะจะมีหน้าร้านให้ลูกค้าเข้ามาทานได้
ตอนนี้จะมีหน้าร้านแล้วนะครับ
ใช่แล้วก็มีเมนูเพิ่มเติมด้วยนะคะเมนูเพิ่มเติมของเราก็จะเป็น ข้าวผัดปูกระเพราปูแกงชะพูปูแล้วก็จะมีจ้อปูแล้วก็ในส่วนของทอดมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีของทานเล่นมาทานในร้านเราได้เลยค่ะ
อะไรทำให้ลูกค้าถึงติดใจรสชาติของขนมจีนของคุณปุณครับ
อ๋อ ความพิเศษของร้านขนมจีนน้ำยาปูคุณปุณนะคะในก็จะเป็นในเรื่องของ ในตัวของน้ำยาค่ะเราก็จะใช้เนื้อปูผสมทำน้ำยาเลยเราจะไม่มีการผสมของเนื้อปลาเลยแล้วก็เราจะใช้กะทิคั้นสดแล้วบวกกับเครื่องแกงที่ปุณบอกว่ามันเป็นรสชาติที่ลงตัวเครื่องแกงจะให้ความหอมความ เข้มข้นนัวค่ะใช่ค่ะก็อีกอย่างหนึ่งที่เด่นเลยก็คือในเรื่องของเส้นขนมจีนเราจะใช้เส้นสดค่ะเส้นสดเล็กๆทานกับน้ำยาปูจะเข้ากันมากๆเลย ใช่
และเส้นขนมจีนนี่ทำเองไหมครับ
อ๋อไม่ได้ทำเองค่ะเป็นรับมาเหมือนกันแต่เป็นขนมจีนเส้นสด
ครับ อ๋อที่เป็นเส้นสดใช่ไหมครับ
ทำวันต่อวันใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วกว่าที่จะได้สูตรที่ต้องการเนี่ยลองอยู่นานไหมครับ
กว่าจะได้สูตรที่ทำแล้วลงตัวตอนนี้ก็คือประมาณ3-4ปี
3-4 ปีเลยใช่ไหมครับ
กว่าจะแบบได้รสชาติที่โอเคอะค่ะใช่ค่ะ
อืมครับผมแล้วอะไรทำให้คุณปุณมองเห็นช่องทางนี้ได้ครับเพราะว่าสำหรับผู้ประกอบการทั่วไปเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะงั้นแล้วก็โพสต์ขายเฟซบุ๊กสิโพสต์ขายเฟซเฉยๆอะไรเงี้ยทำไมคุณปุณถึงรู้สึกว่านี่คือช่องทางครับ
อืม อืมน่าจะเป็นความที่เราเล่นมือถือเล่นโซเชียลอยู่แล้วเรากดไปเจอเราก็มีไอเดีย
ครับ
เนี่ยค่ะก็คือมีแค่นี้เลย <chuckles> มีแค่นี้เลยก็คือใช่ค่ะมีไอเดียพอเราเห็นอย่างเงี้ยเราก็มองเห็นสินค้าของเราจะไปขายได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็เริ่มลงมือทำลองโพสต์ดูก็มีการตอบรับที่ดีนะคะบางทีคนที่อยู่ห่างไกลจากโซนลาดพร้าวอย่างเงี้ยค่ะเขาจะโดนค่าส่งที่ค่อนข้างที่จะแพงไม่ได้ถูกมากๆแล้วถ้าเกิดสมมุติเราไป
อ๋อก็คือมีไอเดียใช่ไหมครับ ครับ
ขยายฐานลูกค้าไปอีกที่หนึ่งเราไม่ต้องเสียให้ลูกค้าเสียค่าส่งอันนี้จะดีมากๆเลยค่ะลูกค้าก็คือเข้าถึงได้ง่ายมากขึ้น
อืมแล้วถ้าเกิดว่าเราขยายฐานลูกค้าเนี่ยทำยังไงถึงจะไม่เสียค่าส่งครับคุณปุณครับ
เราก็จะมีการให้เขารับออเดอร์เหมือน Pre-order เหมือนกันน่ะค่ะแล้วก็เราก็ให้ลูกค้าบอกเราว่าจะรับชุดไหนทานกี่โมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไปส่งให้ลูกค้าอยู่จุดจุดเดียวเลยแล้วเดี๋ยวลูกค้ากระจายสินค้าของลูกค้าก็เหมือนเราก็จะบอกลูกค้าว่าสมมุติอยู่ที่นี่เราจะไปส่งตอนนี้ประมาณกี่โมงให้มารับสินค้าได้เลยไม่ต้องเสียค่าส่งส่งฟรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราต้องแนะนำลูกค้าให้ชัดเจน
ครับ ครับ อื มอ๋อคือคุณปุณไปส่งเองเลยใช่ไหมครับหรือยังไงครับ
อ๋อก็จะมีจ้างรถอะค่ะแต่ว่าจ้างแค่เที่ยวเดียวครั้งเดียวอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับ อ๋อคือจ้างรถแค่เที่ยวเลยเที่ยวเดียวเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเราจ้างเองเราก็ดีลกับวินมอไซค์ที่ใกล้ๆบ้านเราได้เลย
อื
ใช่
มอ๋อเป็นอย่างนี้นั่นเองนะครับคุณปุณครับ
ค่ะ <chuckles>
ตอนนี้ผมเริ่มอยากจะเห็นแล้วครับว่าขนมจีนน้ำยาปูของคุณปุณเนี่ยจะหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับจะอร่อยแค่ไหนนะครับผมนะงั้นเอางี้เลยครับเดี๋ยวคุณปุณทำให้ผมทานสักชุดหนึ่งได้ไหมครับเดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันต่อครับ
<chuckles> ได้เลย ได้เลยค่ะ
ขอบคุณครับ ว้าวว้าวว้าวนะครับตอนนี้อยู่ตรงหน้าผมแล้วนะครับสำหรับขนมจีนน้ำยาปูคุณปุณนะครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ตอนนี้กลิ่นหอมมากๆเลยครับคุณปุณครับอันนี้โอ้มีอะไรบ้างครับเนี่ยคุณปุณแนะนำหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อค่ะตัวนี้ก็จะเป็นขนมจีนเส้นสดนะคะจากทางร้านเราสดวันต่อวันแล้วก็ในส่วนนี้ก็จะเป็นน้ำยาปูค่ะเป็นน้ำยาปูแล้วก็มีเนื้อปูก้อนอยู่ด้านในนะคะ
ครับ อืมมีเนื้อปูก้อนด้วยใช่ไหมครับ
แล้วก็ ในส่วนของผักแกล้มค่ะผักที่กินกินกับน้ำยาปูค่ะเราก็จะมีเตรียมให้ลูกค้า
นี่มีผักอะไรบ้างครับมีผักอะไรผมโชว์นิดนึง
ตอนนี้ก็ตัวนี้นะคะก็จะเป็นผักกาดดองอันนี้จะเป็นไชโป๊ดองค่ะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นถั่วฝักยาวแตงกวาค่ะอันนี้จะเป็นมะเขือเทศอันนี้คือเหมือนแบบเอามาเสริมๆให้มันดูน่าทานเฉย
ครับ ครับ อ๋อครับผมก็คือปกติเวลาทานเนี่ยคนเขาจะทาน เป็นขนมจีนคู่กับผักใช่ไหมครับแล้วก็ราดน้ำใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเคนะครับน่าทานมากๆเลยครับแล้วตรงนี้เนี่ยคือแพ็กเกจนี่ต่างกันยังไงครับ
<chuckles> ในตัวของแพ็กเกจ2ตัวนี้นะคะ
ครับ
ตัวแรกค่ะกล่องแรกตัวนี้ก็จะเป็นเซตนี้ค่ะในกล่องจะมีขนมจีนเส้นสดมีน้ำยาปูแล้วก็มีในส่วนของเซตผักให้ค่ะ
นี่ครับ ก็คือถ้า ปกติขายถ้าเซตนี้เนี่ยคือจะมีกล่องอย่างนี้ทำไมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะจะมีกล่องนี้
แล้วก็มีอะไรอีกครับ
แล้วก็จะมีในส่วนของเซตนี้เซตนี้จะเป็นเซตแยกค่ะเซตแยกก็คือจะมีขนมจีนเส้นสดแล้วก็
ครับ
ค่ะมีขนมจีนเส้นสดมีเซตผักมีไข่เป็ดต้มแล้วก็มีเนื้อปูก้อนแยกให้แล้วก็มีน้ำยาแยกให้ใส่ถ้วยต่างหากนะคะ
โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดให้ดูได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ
นี่ครับเพื่อจะได้เห็นกันนะครับนี่เลยเราต้องมาเปิดสดๆกันเลยนะครับนี่ครับนี่โอ้โห
<chuckles> ค่ะต้องค่อยๆนิดนึงเพราะตัวนี้กันซึมด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องค่อยๆครับผม นี่ครับ ตรงนี้เราจะมีผักอันนี้มีผักนะครับ อันนี้มีผักตรงนี้ก็มีก็ผักก็ตามที่เราเห็นตรงบนโต๊ะนะครับอันนี้ก็จะมีผักนะครับผมหลังจากนั้นครับนี่เราแกะกันให้ดูเลยนะครับอันนี้จะเป็นไข่อะไรครับ
ผักแก้วใช่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นไข่เป็ดต้มค่ะไข่เป็ดต้มในเซต
มีไข่เป็ดต้มนะครับผมแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น นี่โอ้โหเนื้อปูก้อนเน้นๆเลยนะคุณผู้ชมครับดูนะครับ นี่เนื้อปูก้อนเน้นๆเลยนะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นเส้นใช่ไหมครับอันนี้ก็จะเป็นเส้น
เส้นค่ะเราจะแยกต่างหาก
ก็แยกต่างหากนะครับอันนี้ก็จะเป็นเซตของ ขนมจีนของคุณปุณใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เราก็จะมีน้ำยามีน้ำยานะครับ
ค่ะในส่วนของน้ำยาก็แยกให้ต่างหากค่ะ
น้ำยาก็แยกให้ต่างหากเลยนะครับแล้วคุณปุณครับผมชอบแพ็กเกจของคุณปุณมากเพราะว่าผมรู้สึกว่าการที่คุณปุณทำแพ็กเกจแบบนี้นะครับสิ่งหนึ่งเลยที่มันดีสำหรับผู้บริโภคเลยก็คือผู้บริโภคแทบไม่ต้องเตรียมอะไรเลยถูกต้องไหมครับเพราะว่า
ใช่ค่ะ
เนี่ยผู้บริโภคเนี่ยแค่เปิดฝา เทน้ำยาก็เทใส่ในนี้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ถูกต้องเทใส่ในนี้เลยนะเทใส่เลยแล้วก็ตรงนี้ก็เทใส่แล้วก็สามารถทานได้เลยถูกต้องไหมครับแล้วก็จะมี
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
คุณปุณก็จะมีช้อนส้อมที่ให้ด้วยใช่ไหมครับ
มีค่ะมีเป็นเซตช้อนส้อมมีทิชชู่ด้านในด้วยเพราะว่าเส้นขนมจีนเวลาที่เราทานมันอาจจะแบบมีเลอะมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีทิชชู่ด้วยนะครับ ครับ
ก็เลยคิดใหม่ว่านอกจากเมื่อก่อนก็จะมีแค่ช้อนส้อม
ครับ
แต่เราก็เลยแบบรู้สึกว่าต้องมีทิชชู่ไปด้วยเบื่อแบบบางทีลูกค้าสั่งไปจัดเลี้ยงอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ถึงแม้ว่าแค่ทิชชู่นะครับแต่จริงๆแล้วในแง่ของการทำธุรกิจเนี่ยมันคือสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เราใส่ใจลูกค้า
ใช่ค่ะ
ถูกต้องครับเราไม่ได้คิดแค่ว่าเอ้ยเราต้องทำให้อร่อยเฉยๆแต่เราคิดอีกว่าเมื่อเขาทานเสร็จเขาจะทำอะไรต่ออันนี้เป็นสิ่งที่ผมชอบมากๆเลยนะครับส่วนตรงนี้เนี่ยผมอยากจะให้ คุณผู้ชมนะครับลองเอาไปปรับกับธุรกิจของคุณผู้ชมดูนะครับผมเชื่อว่าเป็นประโยชน์แน่นอนนะครับสำหรับเซตนี้เท่าไหร่ครับคุณปุณครับ
เซตนี้จะราคาอยู่ที่189บาทค่ะ
189 บาทนะครับแล้วอันนี้นะครับ
อ๋อตัวนั้น89บาทเป็นชุดประหยัดชุดประหยัดก็คือลูกค้าสามารถทานน้ำยาปูได้แต่ว่าจะไม่มีเนื้อปูก้อนแล้วก็ไม่มีไข่เป็ดต้มให้แค่นั้นค่ะ
ครับ แล้วถ้าไซส์ใหญ่มีกี่ไซส์ครับ
ถ้าไซส์ใหญ่จาก189ขึ้นมาอีกก็จะเป็นทาน2-3ท่านนะคะ
ครับ
จะทาน2-3ท่านอยู่ที่ราคา380บาทแล้วก็ไซส์ใหญ่ขึ้นมาอีกก็จะเป็น4-5ท่าน650บาทค่ะ
650 บาทคือแบบแน่นๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แน่นๆเลยค่ะเนื้อปูแน่นๆน้ำยาเต็มที่เลยค่ะ
อืมครับผมโอเคครับแล้วที่ผมเห็นอยู่ข้างหน้าตรงนี้นี่คืออะไรครับเนี่ย
ในส่วนนี้ก็จะเป็นพริกแกงพริกแกงเป็นสูตรที่ปุณคิดค้นมาตั้ง3-4
ครับ
ปีกว่าจะมาเป็นน้ำยาปูคุณปุณนะคะ
อืมครับผม
ในตัวนี้ก็จะเป็นตัว
นี่ตัวนี้ครับตัวนี้
ค่ะ
นี่ครับคุณผู้ชมครับดูนะครับ
ตัวแรกนะคะก็จะเป็นพริกแกงเผ็ดค่ะเป็นพริกแกงใต้เนื้อละเอียดมากๆเลยตัวนี้จะให้ความหอมของกลิ่นสมุนไพรเต็มที่เลย
ครับ
ค่ะตัวนี้พริกแกงละเอียดจะอยู่ที่ราคา189บาทต่อ 1ซองซองนี้ก็คือสามารถไปทำทานได้เป็นหม้อใหญ่ได้เลยได้หลายครั้งค่ะ
อื มครับ ตัวต่อไปอันนี้ครับคุณปุณครับอันนี้คืออะไรครับ
อ๋อตัวนี้จะเป็นพริกแกงกลมกล่อมก็ถือว่าเป็นตัวหลักของทางร้านเหมือนกันเพราะว่าตัวนี้จะให้รสชาติกลมกล่อมหอม
ครับ
แต่ก็คือไม่ได้เผ็ดมากใช่ค่ะ
ตัวต่อไปอันนี้ครับอันนี้อะไรครับ
อ๋อตัวนี้จะเป็นกะปิเคยค่ะกะปิเคยไม่ได้ให้รสชาติเค็มจ๋าแต่ว่าตัวนี้จะสามารถทำให้รสชาติของน้ำยาปูเรานะคะลงตัวเกิดความนัวอร่อยกลมกล่อมมากขึ้นค่ะก็สำคัญเหมือนกัน
กะปิเคย
ขาดไม่ได้เลย
ขาดไม่ได้เลยใช่ไหมครับอันนี้เป็นกะปิเคยทีนี้ครับมาขนาดนี้เลยครับคุณปุณครับ
<laughs> ใช่ค่ะ
ผมคงจะต้องชิมแล้วครับว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะเริ่มชิมเลยนะครับแต่ก่อนจะชิมนะครับผมจะเอาขึ้นมานี่ก่อนนะครับนี่ครับผมจะตักให้คุณผู้ชมดูนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมดูนะครับดูเนื้อปูดีๆนะครับ ดูนะครับ นี่ครับดูครับโหเนื้อปูเน้นๆเลยครับ โอ้ก้อนใหญ่มากครับเนี่ยโอ้ ดูนะครับเดี๋ยวผมจะชิมนะครับโอเคขออนุญาตวางไว้ตรงนี้นะครับ
ค่ะ
เวลากินเนี่ย เราจะต้องเอาเส้นมาก่อนใช่ไหมฮะ ปกติคือจะราดไปเลยใช่ไหมครับ
ก็แล้วแต่ลูกค้าชอบบางคนก็คือราดครั้งเดียวแต่บางคนก็ทานทีละคำอย่างนี้ก็ได้
แล้วแต่ลูกค้าชอบ ทานทีละคำใช่ไหมครับ
ลองดูค่ะ
โอเคครับ โอเคนะครับ โอ้โหคุณปุณครับ อร่อยมากผมเชื่อแล้วว่าทำไมนะครับคือเรียกว่ากัดเข้าไปปุ๊บเนี่ยปูแน่นๆเลยครับปูคือเรียกว่าปูเน้นๆเลยครับรสชาติของน้ำยาเนี่ยคือเรียกว่าอร่อยมากๆผมรู้สึกมันมีความเผ็ดนิดๆแล้วก็มีกลิ่นกะทิแต่ก็มีความเค็มหน่อยๆสำคัญที่สุดเลยคือผมชอบตรงเนื้อปูแน่นมากนะรสชาติอร่อยมากโอเคครับก็อันนี้เป็นสินค้าคร่าวๆของที่คุณปุณได้ทำแล้วคุณปุณเนี่ยมีตัวช่วยในการขายอย่างไรบ้างครับหนังสือออนไลน์หรือมีโปรโมชั่นอะไรยังไงบ้างไหมครับ
อ๋อ ตอนนี้นะคะในส่วนของร้านปุณก็ยังไม่ได้มีโปรโมชั่นมากแต่ว่า ในตัวช่วยในการขายก็จะเป็นในสื่อออนไลน์อย่างเช่นในเพจใน Instagram เราพยายามลงรูปเยอะๆลงรูปทุกวันให้ลูกค้าได้มองเห็นสินค้าของเราผ่านทางโซเชียลอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งค่ะก็จะเป็นใน
อืมครับ
TikTok ค่ะ TikTok เนี่ยก็คือจะเข้าถึงลูกค้าได้แบบเยอะมากๆเลยปุณก็พยายามที่จะลงคอนเทนต์ใน TikTok เรื่อยๆให้รู้ว่าวันหนึ่งแม่ค้าขายขนมจีนทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
ครับ
จะเป็นการแชร์ทั้งความรู้ทั้งขายของบ้าง
ครับ
ค่ะก็จะมีสลับ กันไปในคอนเทนต์ต่างๆใช่ค่ะ
อืมครับ คุณผู้ชมครับดูนะครับ สิ่งนี้สำคัญมากนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยนะครับบางคนอาจจะมองว่าเอ้ย TikTok ไว้สำหรับวัยรุ่น TikTok วัยรุ่นเอามาเต้นกันถูกไหมครับแต่ความจริงแล้วไม่ใช่เลยนะครับใน TikTok นะครับหรือในแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยมันสามารถที่จะสร้างตัวตนในรูปแบบของเราได้นะครับคุณปุณอาจจะบอกว่าเฮ้ยคุณปุณเต้นไม่เก่งอะไรอย่างนี้แต่ว่าคุณปุณทำอาหารเก่งคุณปุณก็ทำการตลาดใน
ใช่ค่ะ <chuckles> ค่ะ
TikTok ของคุณปุณนี่แหละนะครับแล้วก็
ใช่ค่ะ
ทำให้สามารถ เรียกลูกค้าเข้ามาได้
ใช่ค่ะถูกต้อง
ถูกต้องไหมครับแล้วส่วนใหญ่เนี่ยใน TikTok กับใน Facebook เนี่ยรูปแบบการตลาดของคุณปุณเนี่ยต่างกันไหมครับ
ต่างกันค่ะเพราะว่าใน Facebook ก็คือแน่ๆเลยเราจะต้องบอกราคาบอกที่ตั้งพิกัดหรืออะไรก็แล้วแต่วิธีการที่ลูกค้าจะสั่งร้านเราเราต้องลงให้ลูกค้าค่ะให้ชัดเจนส่วนใน TikTok ก็จะแตกต่างกันอย่างเช่น เราก็จะมีการทำคลิปอะเนาะเพราะว่าใน TikTok ส่วนมากมันก็จะเป็นคลิปเราก็จะเหมือนให้เห็นว่าเอ้ยเราทำอยู่ในครัวแบบนี้นะเราทำสะอาดนะเรามีการแพ็กเกจแบบนี้เราจะเป็นการนำเสนอ product หรือว่านำเสนอ
อืมครับ
บางทีก็อาจจะเป็นในส่วนของแบบไม่ต้องทางการมากไม่ต้องขายของมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคครับก็เป็นวิธีการนะครับลองไปปรับใช้กับธุรกิจของท่านได้นะครับแล้วคุณปุณครับคุณปุณได้วางแผนที่จะขยาย ธุรกิจไปในรูปแบบไหนบ้างครับ
มีค่ะมีการวางแผนไว้ก็คือเร็วๆนี้ค่ะก็จะมีการเปิดหน้าร้านนะคะเปิดหน้าร้านสำหรับสต็อกพริกแกงก็คือ ส่วนหน้าร้าน เบื้องต้นก่อนก็คือจะมีการรับลูกค้าที่มาทานในร้านนะคะแต่ว่าคุณก็ต้องให้โทรมาจองก่อนอย่างเงี้ยค่ะเพื่อเราจะได้รับลูกค้าให้เต็มที่เราทำ
ครับ
Delivery กับทำหน้าร้านตอนนี้มันไม่เหมือนกันมันแตกต่างกันมากๆเลยแล้วปุณก็เลยรู้สึกว่าถ้าทำหน้าร้านเนี่ยปุณจะต้องบริการลูกค้าให้ดีมากๆก็จะต้องมีการโทรเข้ามาจองก่อนนะคะแล้วก็จะมีการขยายก็คือขายในเครื่องแกงสามตัวเนี้ยก็คือจะไม่ได้ขายแล้วก็จะเป็นการเหมือนส่วนผสมทั้งหมดที่เป็นสูตรของน้ำยาปูคุณปุณนะคะอยู่ในซองเดียวลูกค้าซื้อไปแล้วสามารถเอาไปเทใส่กับน้ำกะทิแล้วสามารถปรุงทานได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะคะแล้วก็ในส่วนของหน้าร้านจริงๆแล้วมีเมนูเพิ่มเติมนะคะ
ครับ อืม มีเมนูอะไรบ้างครับ
ไม่ ใช่ค่ะมีขนมจีนน้ำหลักๆก็คือจะเป็นขนมจีนน้ำยาปูแล้วก็จะมีในส่วนของของทานเล่นนะคะจะมีจ้อปูมีทอดมันแล้วก็มีข้าวผัดปูกระเพราปูแล้วก็จะมีในส่วนของแกงชะพูปูด้วยค่ะใช่
ครับ
ใช่ค่ะ
อืมครับผมแล้วมีแผนวางไว้ว่าเอ๊ะเราจะขยายธุรกิจเป็นอีกช่องทางอื่นบ้างไหมครับเช่นอาจจะมีแฟรนไชส์อะไรอย่างเงี้ยครับได้วางแผนไว้ไหมครับ
อืม อ๋อในส่วนของแฟรนไชส์อย่างเงี้ยค่ะแฟรนไชส์ปุณมองว่าปุณยังเหมือนระบบการรับผิดชอบหรือระบบหลังร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรายังไม่ได้แน่นพอก็เลยมองว่าอ่ะงั้นเดี๋ยวจะทำเป็นโมเดลขนมจีนน้ำยาปูบนคอนโดแบบเนี้ยค่ะแต่ว่าขยายไปอยู่อย่างเช่นแถวพระรามสองแถวในเมืองขึ้นอีกที่ไม่ใช่โซนลาดพร้าวอย่างเงี้ยค่ะก็เพื่อลูกค้าค่ะจะได้สั่งในแอป Delivery จะได้ประหยัดค่าส่งจะได้แบบไม่ต้องเสียค่าส่งเยอะจากลาดพร้าวไปที่พระรามสองอย่างเงี้ยค่ะบางทีก็300ลูกค้าปุณก็คือมีเยอะมากแล้วทีนี้ก็เลยเกิดความคิดใหม่ว่าอ่ะเดี๋ยวเราไปทำแบบเนี้ยค่ะบนคอนโดเป็นเช่าห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆเหมือนกันแล้วก็
ครับ ครับ
รับออเดอร์ Delivery ในละแวกนั้นก็มีในอนาคตนะคะที่คิดไว้ว่าจะทำแบบนี้อะค่ะจะค่อยๆเจาะกลุ่มลูกค้าที่เป็นออฟฟิศแล้วก็เป็นหมู่บ้านเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีคิดไว้ประมาณนี้
อืมครับ ครับแล้วถ้าทำโมเดลแบบนั้นเนี่ยคุณปุณจะทำเองไหมครับหรือว่าจะต้องมีเป็นขยายมีรับพนักงานอะไรอย่างนี้ครับ เพราะว่าด้วยความที่คุณปุณบอกว่าเราทำหลายที่ใช่ไหมแน่นอนคุณปุณก็มีแค่คนเดียวถูกต้องไหมครับก็คงจะต้องอยู่ตรงนี้ถูกไหมฮะแล้วถ้าเป็นที่อื่นเช่นลาดพระรามเก้าพระรามสองอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าเป็นคอนโดที่อื่นเนี่ยคุณปุณจะมีการจะต้องมีพนักงานเพิ่มไหมครับหรือยังไงครับ
ก็ ค่ะ <laughs> ใช่ ใช่ค่ะ อ๋อแน่นอนค่ะต้องมีพนักงานเพิ่มอยู่แล้วแต่ว่าในส่วนของรสชาติสูตรก็คือจะเป๊ะจากร้านเดิมที่ปุณทำนะคะก็คือได้รสชาตินี้เหมือนกันซึ่งปุณก็มองว่าเดี๋ยวปุณจะ train พนักงานนะคะอย่างที่เราทำแบบไหนเราจะให้คนที่เป็นพนักงานเราทำเหมือนกับเราทุกอย่างเลยในเรื่องของรสชาติปุณก็จะมีการ ควบคุมคุณภาพอย่างเช่นแบบเราทำปริมาณเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจะมีการ train พนักงานให้ได้รสชาติเหมือนเดิมแน่นอนค่ะ
อืมครับผมโอเคครับคุณปุณครับคุยมาขนาดนี้แล้วนะครับผมอยากให้คุณปุณลองแชร์ข้อคิดดีๆให้กับคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยได้ไหมครับ
ก็คือถ้าเกิดท่านใดนะคะที่สนใจกำลังมีความคิดอยู่ว่าอยากจะหาอาชีพเสริมรายได้เสริมนะคะไม่ว่าจะเป็นทำที่คอนโดทำที่บ้านหรือว่าทำหลังเลิกงานนะคะให้มองว่าเราอะถนัดอะไรก่อนเรามีความสามารถในด้านใดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ลองศึกษาเรื่อยๆแล้วที่สำคัญนะคะให้ลงมือทำเลยลงมือทำแล้วก็เดี๋ยวปัญหามันจะมาทุกวันเลยค่ะมันจะมีปัญหาให้เราแก้ก็ค่อยๆแก้ไปทีละอย่างแล้วก็ สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยก็คืออดทนนะคะอดทนนิดนึงค่อยๆค่อยๆเรียนรู้แล้วก็อดทนเดี๋ยวคุณว่าทุกอย่างมันก็จะเดินหน้าได้เองแล้วก็จะรันของมันไปเรื่อยๆใช่ค่ะ
อืมครับผมก็หลังจากที่ผมได้พูดคุยกับคุณปุณนะครับผมรู้สึกว่าผมได้รับเรื่องราวดีๆมากมายเลยครับสิ่งหนึ่งเลยที่ผมบอกเลยนะครับว่าสามารถเป็นข้อคิดให้กับคุณผู้ชมทางบ้านได้ด้วยนะครับก็คือการที่เรามองหาสิ่งรอบตัวก่อนมองจากสิ่งรอบตัวแล้วก็เราเริ่มทำมันจนกระทั่งสามารถประสบความสำเร็จได้นะครับเป็นอย่างไรบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับไอดอลคนเก่งของเราในวันนี้หวังว่าคุณผู้ชมจะได้รับข้อคิดดีๆแรงบันดาลใจดีๆในการใช้ชีวิตต่อไปนะครับ ท่านสามารถรับชมเรื่องราวดีๆของเราเป็นประจำได้ที่สถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษากระทรวงศึกษาธิการสำหรับวันนี้ผมคุณปุณและทีมงานขอขอบคุณสำหรับการติดตามและพบกันใหม่ตอนต่อไปสวัสดีครับ เปลี่ยนความคิดกับธุรกิจออนไลน์เพิ่มยอดขายได้แน่นอน